สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ one day vlog นะคะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
ไอศกรีม
เราก็เริ่มต้นวันด้วยกินการรับประทานอาหารเช้าแถวบ้านนะคะ ของเราก็เป็นแซนด์วิชเบคอนแล้วก็ไข่ ของสามีก็เป็น breakfast wrap ก็คือเอาอาหารเช้าทั้งหมดมามาห่อรวมกัน หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ เราก็ไป Costco กัน เพราะว่าเราอะอยากไปซื้อข้าวสารค่ะ ทั้งหมดนี้ดูดิราคาหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทเลยนะ ออกจาก Costco แล้วอากาศมันก็ยังดีอยู่ เราก็เลยตกลงกันว่าขับรถเลยไปเที่ยวก่อนเนาะก่อนจะกลับบ้าน ก็เลยไป South Queensferry กัน อากาศดีมาก เมืองนี้มันไม่ไกลจากเอดินบะระนะคะ ถ้าเกิดใครมาแล้วอยากออกมาเที่ยวนอกเมืองก็นั่งรถบัสมาได้ วิวสวยอารมณ์ประมาณกงจินสาขาสกอตแลนด์แหละอันเนี้ย เดินมาสักแป๊บก็เจอร้านไอศกรีมก็เลย เข้าไปจัดกันคนละนิดละหน่อย ร้านก็เล็กๆ น่ารัก มีหลายรสให้เลือกอยู่ วันนี้เราเลือกราสเบอร์รี่ส่วนสามี
Because my getting milk or milk already.
ช็อกโกแลตแล้วก็ mint choc chip ไม่ใช่ทางเรา อร่อย วิวก็สวย กินไอศกรีมเสร็จก็ชวนกันไปเดินเล่นแป๊บหนึ่ง เดินเดินเล่นข้ามสะพาน ดอกไม้ก็เริ่มจะมาแล้ว
Oh, no, not not chocolate. It's ice cream.
อากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบสาม องศา ไม่เกิน สิบห้า ก็อากาศดี เดินเสร็จก็ลงมากินข้าว รับประทานอาหารเย็นกัน วิวสวยมาก อาหารก็อร่อย
And we need to pay at that.
ทานเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน เดินเดินกลับไปที่ รถ
If you get a, a ticket again.
พร้อมกลับบ้านกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย